สวัสดีครับ วันนี้พาเข้าสวนครับผม พามาเบิ่งน้อยหน่าครับ ใครมีความรู้ทางด้านนี้แนะนำมาได้เลยครับ ผมบ่มีความรู้เลยทางไอ้ เกี่ยวกับน้อยหน่านี่ เบิ่งครับใบเป็นโรคหยังครับแนวนี้ ไหม้เบิดครับนี่ เป็นแทบทุกต้นครับ คือกันเบิดเลย ตัวใบเขียวๆนี่ตัวใบออกมาใหม่ครับตัวนี้ ที่เขาใส่ ปุ๋ยเขาใส่ขี้งัวเขาใส่ ติดโคนต้นนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุให้ใบเป็นแบบนี้ หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้คือกันครับ เพราะว่าผมบ่เคย เฮ็ดเกี่ยวกับน้อยหน่า คันกับฝรั่งกับหยังนี่แม่นอยู่ครับ เราใส่ออกจากโคนต้น ศอกหนึ่ง นี่เพิ่นใส่ติดโคนต้นเลย อาจจะเป็นเหตุให้ใบมันไหม้เป็นเชื้อราหรือจั่งใดครับก็บ่รู้คือกัน ผู้ใดมีความรู้ทางด้านนี้ ช่วยแนะนำหน่อยครับ ว่าเราสิตัดแต่งกิ่งได้เลยบ่ เพื่อจะให้เขาไอ้แตกใบใหม่ออกมา ตอนนี้ผมเข้ามาดูแลได้เดือนหนึ่งครับผม ให้ปุ๋ยไป เทื่อหนึ่งครับ ปุ๋ยสูตรเสมอครับ แล้วก็ฉีด น้ำหมักปลาทะเลไปสี่เทื่อครับ ฉีดไตรโคเดอร์มาไปสองเทื่อ มีประมาณ ยี่สิบกว่าต้นนี่แหละครับผม น้อยหน่านี่ เป็น บักม่วงก็คือกันครับนี่ ยอดไหม้ยอดหยังเบิดครับ ตัวนี้ใบไหม้เพิ่นออกมาเลยครับนี่ ทางนี้ อันตัวเก่าๆเพิ่นน่ะมีแต่รอยไหม้รอยหยังครับ ตัวเขียวๆนี่ใบไหม้เพิ่นออกมาแล้วนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ส่วนนี้ ว่าสิ แก้ไขได้บ่ มันเป็นจั่งใด ใช้เวลาโดนปานใด จั่งสิฟื้นกลับคืนมา ติดตามกันเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ